เนื่องในโอกาสที่ IEEE Thailand Section ครบรอบ 40 ปี และ IEEE Power and Energy Society ครบรอบ 22 ปี ทางสมาคมได้มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับ IEEE Power and Energy Series เรื่องที่ได้จัดผ่านไปแล้วก็คือเรื่องระบบผลิตไฟฟ้า จากพลังงานแสงอาทิตย์ Solar Rooftop และ Solar Floating ข้อกำหนดการออกแบบติดตั้งควบคุมและบำรุงรักษา และอีกเรื่องหนึ่งที่ได้จัดไปแล้วก็คือ การเปลี่ยนรูปแบบ การจัดการด้านดิจิทัล อุตสาหกรรมพลังงาน ซึ่งได้แก่ AI Machine Learning IoT Blockchain Cloud แล้วก็ Big Data และ Cyber Security นะครับ ส่วนเรื่องที่เรากำลังจะจัดกันในเดือนมีนาคมปลายเดือนก็ได้แก่เรื่องสถานีไฟฟ้าแรงสูง ข้อกำหนดการเชื่อมต่อการออกแบบการทดสอบและการนำเข้าใช้งาน ซึ่งเราก็จะเน้นการนำดิจิทัลเข้ามาใช้ในสถานีไฟฟ้าแรงสูงด้วยนะครับ และในเดือนถัดไปครับเราก็จะจัดเรื่อง ระบบโครงข่ายไฟฟ้า Smart Grid เกี่ยวกับเรื่องการให้แนวความคิด เรื่องความทันสมัย เกี่ยวกับการรวมกันของ เทคโนโลยีสารสนเทศ การดำเนินการโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็การวิเคราะห์โครงข่ายนะครับ อีกอันนึงที่ประเทศเรากำลังให้ความสำคัญนะฮะก็คือเรื่องยานยนต์ไฟฟ้า เราก็จะมีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีการออกแบบโครงสร้างพื้นฐาน การประยุกต์ใช้งาน แล้วก็จะเน้นรูปแบบการออกแบบสถานีไฟฟ้ารูปแบบใหม่ ที่ใช้สถานีไฟฟ้าที่ใช้ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ อีกเรื่องที่เป็นที่น่าสนใจในบ้านเราก็คือเรื่อง Energy Storage เราก็จะมีการจัดในเรื่องของระบบสะสมพลังงาน การออกแบบควบคุมติดตั้งและบำรุงรักษานะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทางสมาคมให้ความสำคัญและให้ความสนใจก็คือว่าในเมืองใหญ่เนี่ยในเมืองหลวงเนี่ยนะฮะเรามีการปรับปรุงระบบไฟฟ้า ระบบสื่อสารใต้ดินนะฮะเราก็จะมีการจัดสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบติดตั้งควบคุมปฏิบัติงานและบำรุงรักษาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถัดมานะฮะตามนโยบายของทางภาครัฐนะฮะเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าชุมชนนะฮะเราก็ได้มี นโยบายที่จะจัดให้ความรู้นะครับกับ ประชาชนนะฮะแล้วก็วิศวกรหน่วยงานต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องข้อกำหนดการเชื่อมต่อของโรงไฟฟ้าชุมชน การออกแบบการทดสอบการนำเข้าใช้งานนะครับ แล้วก็สุดท้ายสำหรับปีนี้นะฮะ ซึ่งไม่ใช่แต่ประเทศไทยครับ ทั่วโลกก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ Smart City และ Data Center นะฮะเราก็จะจัดสัมมนาเกี่ยวกับเมืองอัจฉริยะ ศูนย์ข้อมูล แนวคิดการออกแบบและกรณีศึกษา เพื่อให้วิศวกร นิสิตนักศึกษาอาจารย์นะฮะหน่วยงานมหาวิทยาลัยทั้งภาครัฐภาคเอกชนได้มีโอกาสเข้ามาร่วมในงานสัมมนาของเราด้วยครับ เนื่องในโอกาสที่ IEEE Thailand Section ครบรอบ 40 ปี และ IEEE Power and Energy Society ครบรอบ 22 ปี ทางสมาคมได้มีนโยบายที่จะจัดทำบทความภาคภาษาไทย โดยมีการคัดเลือกบทความจาก World Class Magazine ของ IEEE PES 2 เล่ม ซึ่งได้แก่ IEEE Power and Energy Magazine และ Electrification Magazine ทางสมาคม ก็จะ พิจารณาเลือกบทความที่เกี่ยวข้อง กับประเทศเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Smart Grid เรื่องของ Smart City เรื่องของ Power Engineering นะครับเพื่อแปลบทความต่างๆเหล่านั้นมาให้ นิสิตนักศึกษาอาจารย์ วิศวกร ที่อยู่ในภาครัฐ ภาคเอกชนที่มีความสนใจทางด้าน Power and Energy ได้อ่านได้เรียนรู้และอัปเดตข่าวสารนะครับสำหรับบทความที่เราได้แปลไปแล้วได้แก่ประสบการณ์การเรียนรู้การใช้งาน EV ที่ประเทศอังกฤษ เรื่อง Microgrid ที่ประเทศสวีเดน และ Digital Substation ที่ประเทศเกาหลี และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ Renewable Energy ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทุกบทความทุกท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดได้จาก Facebook Line และโซเชียลมีเดียของสมาคม